อ๋อ ยี่สิบนาทีละ เปิดเรียนมาใหม่หลังมาจากวันหยุดไปหลายมื้อ คือสิพากันเคลียร์งานพากันเคลียร์กิจกรรมเจ้าของหลายอยู่เนาะ <coughs> ถึงผู้บ่สนใจเรียนก็บ่ได้เฮ็ดหยัง หาเล่นหาหัวไปเป็นมือนึงไปพอแล้วมือไป ผู้ตั้งใจเรียนสนใจเรียนก็หาเหตุการณ์บ้านหาเคลียร์งาน หาเคลียร์เอกสารเปิดเอกสารหาเบิ่งเออแล้วมันอยู่ซื่อๆบ่เป็นคือแต่หม่องสิไป ไปหันไปนี่บ่อยากเปิดหนังสือใส่หน้าเจ้าของบ่อยากเปิดงานเจ้าของมีแต่สิ เลาะสิเที่ยวอยากเรียนเกมเล่นนั่นเล่นนี่ไป อันนี้ก็เป็น ผู้ล้มเหลวมันสิเป็นจังซี่ละมันล้มเหลวไปแต่พี่ละเฮ็ดงานก็บ่ทันเฮ็ดการก็บ่ทัน ล้มเหลวไปในน้อยๆพี่ละใหญ่ขึ้นก็ล้มเหลวไปนำ สะสม ความเคยชินไปเรื่อยๆความเคยชินความเคยชินเรื่อยก็กลายเป็นนิสัย เฮ็ดจังซี่ก็พอได้อยู่ว่าเฮ็ดจังซี่ก็พอได้ก็พอผ่านมาก็กลายเป็นนิสัยไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ นิสัยดูเราดูเขาหลายตัวหลายเขาก็เป็นสันดานสันดานก็ติดโตไปตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ตั้งแต่ใหญ่เท่าตายแต่น้อยเท่าตายตั้งแต่มื้อเกิดฮอดมื้อตายก็กลายเป็นสันดานไป ฝึกสันดานบ่ดีออกไป ไป ส่วนมากมันถึงเป็นไปแนวนั้นมันเป็นมาตั้งแต่ฝึกไปแต่น้อยพี่ละ คันมันบ่ฝึกไปแต่น้อยพี่มันก็ เป็นคือว่านี่ล่ะเออเฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกินบ่ขาดบ่เกินบ่ เจริญ ว่าบ่ขาดบ่เกินก็บ่แม่นเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยเจริญเกิดขึ้นบ่มีความเจริญขึ้น เพราะว่าเฮ็ดด้วยความขี้คร้านมักง่าย ขี้ใกล้ทาง เฮ็ดไปบ่มี ความขยันขันแข็งความขยันหมั่นเพียรท่านต้อง มันความขยันแล้วก็มีความเพียรอีกเด้มันบ่ขยันซื่อๆขยันสองสามมื้อแล้วก็แล้วไปนี่ก็แม่นคันมีความเพียรนี่ก็สิค่อยเฮ็ดเอาเนี่ยเบิ่งเลยเขาเจ้าเสียหญ้าทั้งหลังมันหญ้ามันเกิดอะไรขึ้นบ่นำเขาเจ้าก็เสียไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆเก็บเสียหญ้าไปเรื่อยๆมันตัวใดมันขี้คร้านเกิดขึ้นก็ ฟ้าวตัดมันไว้วิชาใดมันบ่อยากเรียนมันขี้คร้าน มันนั่นมันนี่ก็ นำเข้าไปแก้ไขเข้าไป อืม ฝึก ให้มันเคยชินเคยเฮ็ดเคยเรียนหนังสือแบบนี้มีเคยชินเดี๋ยวนี้ก็มีความรู้เกิดขึ้นความเพิ่มความรู้เพิ่มพูนความรู้หูจักเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นไป อันนี้ก็หูจักฝึกเป็นการฝึกตัวเองฝึกเพิ่มพูนความรู้เจ้าของให้มันเกิดขึ้นทั้งบ่ซั่นก็ ไปทางเก่าคือเก่าคันมันบ่มีการฝึกการหัดจังว่าครูฝึกครูหัดให้ก็ขี้คร้าน อ่าหาลางคนก็มาใส่ใจไปแนวอื่นไปใส่ใจน้ำทรงผมทรงเผ้าไป อยากได้ผมยาวอยากได้นั่นอยากได้นี่บ่อยากให้ ครูตัดผมจังซั่นจังซี่เขาก็บอกให้ไปเรียนกศน.
ผู้ใดอยากได้ผมยาวก็ไปเรียนกศนมันจังบ่ได้ไปนั่งเรียนบ่จังได้บ่ได้ใส่กฎระเบียบจังหลายฮอดยามก็ไปสอบ เอามอเตอร์ไซค์ซ้อนผัวไปนำก็ได้พาผัวไปสอบก็ได้เขาก็บอกว่ากศนเขาบ่เฮแต่ว่าเขามาเข้าโรงเรียนในระบบเขาก็มีกฎมีกติกามีระเบียบ อยู่ในโรงเรียนอยู่ใน กรอบของ กฎหมายกรอบของระเบียบของกระทรวงศึกษาเขาเจ้าก็ให้กรอบมาแต่ว่าโรงเรียนเขาอยากเฮ็ดแบบนี้คันบ่พอใจก็ไปเรียนบนใหม่ บ่ได้เชิญมาบ่ได้บังคับมาเรียนกันว่าไป บ่ได้ให้เชิญมานี่บ่ได้ไปอัญเชิญมาบ่ได้ไป ทำพิธีสู่ขอมาคือเขาเจ้าสิแต่งงานกันเนี่ยบ่ได้ไปสู่ขอไผมามีแต่เขาเจ้าอยากมาเรียนกับมาบ่มาก็แล้วบ่ได้ว่าไผ อันนี้ก็คันมาฮอดแล้วก็ต้องเฮ็ดปฏิพฤติปฏิบัติตัวให้มัน สวยงามให้มันดูดีให้มันมีระเบียบมีวินัยมันก็สิเกิดขึ้นในตัวเกิด อ่า ความสวยงามเกิดขึ้นเกิดเป็นมงคลของชีวิตเกิดขึ้นต่อเติมขึ้นไปอีกตัวหลายคนหลายได้ก็ หลายไม้ก็เฮี้ยนงามส่วนตัวอืม หลายคน สิบคนมีพ้นผมปึกซึกอยู่ผู้หนึ่งว่าเป็นขนหมา หัวอุโยอยู่คือขนหมานี่ก็ ยี่สิบคนร้อยคนก็สิมีอยู่สิบคนสองร้อยคนสิมียี่สิบคนมันก็เป็นผู้ยุพี่ยิก็บ่งามบ่เป็นระเบียบบ่เป็นเรียบร้อย คือยังหมาบ่ตัดขนผมผมบ่ตัดขนจักเทื่อมันก็บ่งามคือกันเลยเนี่ยหมานอนอยู่นี่ก็คือกันเฮานี่พากันเบิ่งเจ้าของเปรียบเทียบใส่เจ้าของมันงามบ่ใดเพิ่นน่ะอันผมยาวนี่มันสิงามบ่ใดครับมันงามนำผมยาวเขาคือบ่เอาตั้งแต่ผมนั่นแต่บาน อืมคันว่าผมมันอัน ยาวผมมันงามบ่ถ้าขนหมางามๆซุคือบ่สะอ่อนแน่ซะเด้เบิ่งขนหมาบักโซล่ามันงามซุสะอ่อนมันบ่ซุไปเฮ็ดอีหยังนำมันบ่เบิ่งเอาตัวเทียบเอาบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็คือกันนั่นล่ะ มารักสมรักษาก็ยากรักษาทรงผมรักษา ความสะอาดรักษานั่นรักษานี่ก็ยากไปอีกจะมันอีหยังตัวอีหยังเอเข้าไปแต่งเข้าไป คู่ก็คือกันนั่นล่ะค่านั้นแต่แต่เอแต่ความสวยความงามอยู่หั่นก็จักสิเอาเวลาใดไปสอนหนังสือจักหน่อยก็ขายเครื่องสำอางมาจากของงามก็ขายเครื่องสำอางตื้มเข้าไปอีกเขาเจ้าก็ ว่าเข้าไปอีกบ่อึดแต่แนวสิเบิ่งสิแยง พากันหัดเอาพากันฝึกเอาฝึกฝึกนั่นล่ะฝึกเฮ็ดนั่นเอาความขยันเอาความเพียรเนี่ยเติมเข้าไปจักหน่อยเฮาก็สิกลายเป็นโมเดลต้นแบบเป็นนั่นเป็นนี่ตัวป่าโคกอีโดยอยู่นี่มันเป็นจังได อันป่าบ่มีประโยชน์ป่าเสื่อมโทรมอยู่นี่เขาเจ้ามาเฮ็ดจังไดเอามาสร้างโรงเรียนขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเกิดเป็นโคกอีโดยวันเล่มันบ่หน้าเขาเจ้าขายให้มันบ่ ใช้ประโยชน์บ่ค่อยได้เฮ็ดให้เฮ็ดมันอยู่หน้าโน้นน้ำบ่ค่อยมีเขามาขายให้มาเฮ็ดวัดเฮ็ดว่ามาเฮ็ดแปลงหน้าขึ้นไปนี่กำลังสิเฮ็ดขุดแปลงหน้าปีนี้ดำหน้าซ่าก็น้อยบ่ได้ดำหน้า ใบคือทุกปีทุกปีเดือนกรกฎาคมก็ได้ดำแล้วปีนี้สิดำซ่าจักหน่อย ดำซ่าก็บ่เป็นหยังเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหน้าให้มันหน่อยลง เฮ็ดแปลงหน้าให้มันหน่อยลงเฮ็ดแปลงเกษตรทฤษฎีพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ เพิ่นว่าเกษตรอีหยังฟาร์มตัวอย่างตาม แนวพระราชดำริอันตัวสามโครงการพระราชดำริเฮ็ดเป็น ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอ่าอันนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดให้มันเกิดขึ้นแนวใดมันสิเกิดขึ้นแนวใดมันสิดีต่อชุมชนต่อบ้านต่อเมืองเฮาเฮ็ดจังใดมันจะสิพออยู่ พออยู่พอกิน พอ ร่มเย็นตัว มีพออยู่พอกินพอร่มเย็นเพิ่นว่าอันนี้เอิ้นว่าพอเพียงพออยู่เป็นจังไดพออยู่พ่อแม่ลูกพอได้อยู่ พร้อมหน้าค่าตาค้ำกันบ่แม่นสิปล่อยตั้งแต่ลูกถิ่มไว้อยู่นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เว้ายากคือเปียดคือผีนี่มาอยู่นำมาเกิดนำ แนวพ่อแม่ลูกพ่อแม่บ่สั่งบ่สอนมันก็เว้ายากแต่ละบาดเนี่ย เฮ็ดอีหยังก็บ่ได้ตามใจพ่อแม่มันส่งเงินมาให้ซองแอส่งเงินมาให้ส่งนั่นส่งนี่มาให้สิไปด่าลูกเขาก็บ่ได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็บ่กล้าด่ากันทิ่มลูกทิ่มเต้าไว้ความอบอุ่นในครอบครัวก็เลยบ่เหลือบ่ค่อยยังบ่ค่อยมีคันบ่สงกรานต์เทศกาลเทื่อนึงก็บ่ได้กลับบ้านมาหาหน้าลูกเต้าจังซี่แหล้วหรือว่า พอปิดเทอมก็บ่ได้เห็นหน้าลูกหาลางคนก็บ่มีเงินให้ลูกลงไปกรุงเทพก็เลาะเล่นอยู่นี่ล่ะนำบ้านนี่ อันนี้ก็ความพออยู่มันก็เลยบ่เกิดขึ้นเฮ็ดจังไดมันสิอยู่พอกินแนวใดมันพออยู่พอกินได้มันพอกินก็หัด ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกพืชสมุนไพรปลูกพืชอาหารปลูกพืชใดมันเหลือก็เอาจำหน่ายจ่ายแจกแลกเปลี่ยนกันไปเอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเอาไป ค้าก็ได้คันเขาเจ้าเขาสั่งมาแต่มันบ่ขายเขาก็พอมีแนวอยู่แนวกินไหมอืมมีรายได้ขึ้นมามันเหลือก็ขายไปแนวใดมันแจกได้ก็แจกไปเฮ็ดโรงทานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็อันนี้ก็เป็นความพอกินมันคันเมื่อพอกินแล้วบ่มีรายใจแล้วบ่มีราย ก็มีรายได้เข้ามาเล็กน้อยมันก็พอลมเย็นได้ ลมเย็นเป็นสุขได้เพราะว่าลมเย็นเป็นสุขจากการบ่เป็นหนี้ ถามเบิ่งพ่อแม่ผู้ใดเป็นหนี้เนี่ยเอ่อเพราะว่าถามเบิ่งว่าชาตินี้เจ้าตายไปสิใช้หนี้เบิดบ่พ่อว่าซั่นถามแม่เบิ่งก็ได้ ถามพ่อแม่เบิ่งจะมีแผนการจังใดเจ้าเฮ็ดจังใดเจ้ายังสิใช้หนี้เบิดบ่แม่นสิเป็นหนี้เขาจนตายพุ่นบ่ว่าซั่นก็ถามเบิ่งคันบ่ เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีการใหม่มันก็จะบ่สามารถสิขยับปรับเปลี่ยนขึ้นเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ได้อันนี้ครับ เฮ็ดให้มันอยู่พอกินเอ่อพอร่มเย็นแต่คันบ่มีหนี้มีสิน อินาท่านั่งทุกขังโลเกการกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลกคันบ่มีหนี้มีนั่นก็บ่ทุกข์อกทุกข์ใจผู้ใดก็หน้าซื่นตาบานหน้าสดใสตัวคนคนมีหนี้มีสินหน้าเก่าเก่าเศร้าหมองขึ้นไปตัวไปพ่อเจ้าหนี้เขาเจ้าก็ย่านแต่เจ้าหนี้เขาท่วงเลยตัวอันนี้ก็เป็น หลักทฤษฎีใหม่เอามาเฮ็ดใหม่เนี่ยกำลังสิให้เขามาขุดเฮ็ดจังไดมันจังสิอยู่ได้พออยู่พอกิน พอร่มเย็นได้เฮ็ดเป็นตัวอย่างผู้ใดสิเอามาเข้าโครงการก็ บอกพ่อแม่สู่สุอยู่ใกล้บ้านดงดิบบ้านใดผู้ใดอยู่ใกล้อยากมาเฮ็ดมีไร่มีนามาเฮ็ดโครงการปีหน้าขุด ผู้ใดเฮ็ดจังสิเอางัวเอาควายให้เขาเจ้า